รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของน้องๆนักสร้างสรรค์ทั้ง4นะครับคืนสู่รายการคิดข้ามเมฆของเรา
สี่สุดยอดนักสร้างสรรค์ที่จะมาช่วยกันพัฒนาโจทย์พิเศษของเราในวันนี้ ได้แก่ น้องปู นักคิดไอเดียเลิศผู้สร้างสรรค์ไข่ปิ้ง น้องจิ๊บนักโภชนาการผู้คิดค้นสูตรดักแด้มาแรง น้องโทน ดีไซเนอร์มือฉมังผู้ออกแบบครกหินโบลิ่ง และน้องภูมิ นักวิทยาศาสตร์อาหารผู้สร้างสรรค์ไอศกรีมภูเขาไฟ ในวันนี้น้องๆทั้ง 4 คนมารวมตัวกันแบบพิเศษ เพื่อช่วยกันปรับปรุงภาพลักษณ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของชาวอัมพวา
ที่กำลังนั่งอยู่นี้นะครับก็คือโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ด้านหลังของพี่เนี่ยนะครับด้านหน้าของน้องๆเนี่ยนะครับก็คือตลาดน้ำอัมพวาซึ่งเป็นตลาดที่คงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวบ้านมายาวนานกว่า100 ปีแต่พี่เชื่อว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่หลายๆคนพอนึกถึงจังหวัดสมุทรสงครามอาจจะไม่ได้นึกถึงเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งของสิ่งนี้เนี่ยเป็นของดีของจังหวัดสมุทรสงครามเหมือนกัน สิ่งของสิ่งนี้นะครับเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่จะช่วยถนอมรักษาอาหารเอาไว้สำหรับพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกมากๆเลย เพราะมันสามารถเปลี่ยนจากความขมเนี่ยให้กลายเป็นความหวานได้ ของดีที่ว่านี้นะครับก็คือสิ่งนี้ครับทนานผลไม้แช่อิ่ม
ผลไม้แช่อิ่มหนึ่งในสินค้าขึ้นชื่อของชาวสมุทรสงคราม ที่ก่อเกิดจากภูมิปัญญาในการถนอมอาหารด้วยเรือกสวนหลายพันไร่ที่อุดมไปด้วยผลไม้หลากชนิดทำให้คนสมุทรสงครามมีผลไม้เหลือกินเหลือใช้ ตลอดจนจากความเสียดายที่ผลไม้บางต้น มีผลตกหล่นเรี่ยราดก่อนไว้อันควรทำให้ชาวบ้านแถบนี้นิยมนำผลไม้ไร้ค่าอย่างส้มโอ มะนาว รวมลุกลามไปถึงพืชผักรสขม อย่างบอระเพ็ดและมะระขี้นก มาแช่อิ่มกลับชาติพันธุ์ขึ้นใหม่ กลายเป็นอาหารทานเล่นที่จำหน่ายเป็นรายได้งอกงามขึ้นอีกครั้ง
ดูจากรูปลักษณ์แล้วมันก็คือมันก็ดูไม่ทราบอะครับว่าคือเป็นอะไรแล้วก็พอได้ชิมรสชาติก็ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยอะครับ
แต่ว่ามันหวานไปนิดนึง
แต่ด้วยการผลิตที่ตกทอดต่อยอดกันมาหลายชั่วอายุคน ได้กลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้ผลไม้แช่อิ่มเหล่านี้ กลับถูกแช่แข็งทางการสร้างสรรค์ทั้งเรื่องรสชาติและหน้าตา ซึ่งก็ถึงเวลาแล้วที่น้องๆนักสร้างสรรค์จะได้มาคิดข้ามเมฆเพื่อให้ผลไม้แช่อิ่มได้กลายเป็นของฝากที่แสนภาคภูมิใจของคนสมุทรสงคราม
ก็ถือได้ว่าการกลับคืนสู่เหย้าของน้องๆทั้ง 4 เป็นภารกิจพิเศษของการคืนสู่เหย้าครั้งนี้ น้องๆจะต้องช่วยกันนะครับ ร่วมมือกันจากถึงแม้ว่าจะมาจากต่างทีมต่างสถาบัน แต่ก็ต้องร่วมมือกันเพื่อพัฒนาผลไม้แช่อิ่มของจังหวัดสมุทรสงครามนี้นะครับ พัฒนาทั้งรสชาติ ทั้งหน้าตาทั้งหีบห่อนะครับ เพื่อให้ เจ้าผลไม้แช่อิ่มนี้นะครับ เป็นของฝากที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ภารกิจพิเศษที่น้องๆทั้ง 4 จะเข้ามาปรับปรุงภาพลักษณ์และรสชาติของผลไม้แช่อิ่มนั้น ดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่จริงๆ แล้วกลับซ่อนความซับซ้อนของกระบวนการผลิตเชิงวิทยาศาสตร์ในการแช่อิ่มผลไม้ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือเชิงวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์การอาหาร โดยงานนี้เราได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์นันทวันเทิดไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านการแปรรูปอาหาร ที่จะมาช่วยเหลือให้คำแนะนำแก่น้องๆ
จริงๆแล้วพวกนี้มันก็เป็นของที่หวานนะเนาะ ถ้าพูดถึงคุณค่าทางโภชนาการแล้วเนี่ย มันคงได้ไม่มากนักในกระบวนการตรงนี้นะคะถ้าเราคิดว่าเราจะได้ความแปลกใหม่หรือว่าความสามารถในการเก็บรักษาตัว ผักผลไม้อันนี้ได้นานอันนี้วิธีนี้เหมาะสมเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการเก็บรักษาอย่างหนึ่ง
ปัญหาหลักอย่างแรกของการผลิตผลไม้แช่อิ่มก็คือ เรื่องรสชาติความหวานที่ไม่สามารถควบคุมได้ เพราะในกระบวนการผลิตที่ตกทอดกันมา จะนำผลไม้หรือพืชผักที่มีรสขม มาแช่น้ำเกลือเพื่อลดความขมเป็นเวลา 1 เดือน จากนั้นจึงนำมาแช่ในน้ำเชื่อม 1-2 เดือน ตามแต่ชนิดของผลไม้ จนเนื้อผลไม้อิ่มเอมไปด้วยน้ำตาล ซึ่งนอกจากระยะเวลาที่นานในการผลิตแล้ว ก็มีปัญหาเรื่องรสชาติความหวานที่ไม่สามารถควบคุมได้
รสชาติมันหวานไปครับ น่าจะหวานน้อยกว่านี้
อันนี้หวานจัดไป
เพื่อให้ได้เห็นข้อมูลที่ชัดเจน น้องๆทั้ง 4 จึงนำผลไม้แช่อิ่มแบบดั้งเดิมมาทดสอบกับกลุ่มตัวอย่าง 100 คน เพื่อบันทึกข้อมูลความพึงพอใจในเรื่องต่างๆ ทั้งสี กลิ่น รส เนื้อสัมผัส รวมถึงหน้าตาและบรรจุภัณฑ์ โดยเริ่มจากกลุ่มนักท่องเที่ยวในตลาดน้ำอัมพวา ช่องทางจำหน่ายหลักประจำจังหวัด ที่ประกอบไปด้วยกลุ่มลูกค้าครอบครัวทุกเพศทุกวัยที่มาเยี่ยมเยือนอัมพวา
โทษนะครับรบกวนเวลาสักครู่ครับ
เอาผลิตภัณฑ์ให้เขาชิมดูว่า ชอบรสชาติหรือว่ารูปลักษณ์หรือว่าตัวบรรจุภัณฑ์มากน้อยแค่ไหนค่ะ กับของเดิมที่มีอยู่แล้ว จะได้เอาไปปรับปรุงต้องชิมฟรีนะคะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ผักผลไม้แช่อิ่มมาให้ลองรับประทานดูค่ะ
ลองชิมสิลูกน้องเอ๋ยลองชิมสิ
อันไหนมาละ
อันนี้มะระขี้นกชิมเลยครับนี่อะไรลูก
แหวะ
อร่อยไหมครับ
กินไม่เป็นอ่ะป้ากินหนูไม่เอา
มันไม่ใช่บอระเพ็ดแล้วอะค่ะ มันไม่ขมแล้วอะค่ะ
มันจะเละเกินไปผมคิดว่ามันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
มันเหมือนของดองไม่ได้แปลกใหม่อะไร
สถานที่ต่อมาในการทดสอบผลิตภัณฑ์คือที่ร้านอากิบะคิด
อากิบะคิดสวัสดีค่ะ
ร้านจำหน่ายสินค้าวัยรุ่นสไตล์ญี่ปุ่นกลางกรุงที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อวัดผลความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่
สวัสดีครับ
ชิมผลไม้แช่อิ่มหน่อยนะคะ
คือสีมันสวยแล้วแต่ว่าเนื้อมันแบบ มันยังเห็นแบบเป็นขรุขระขรุขระอยู่อะค่ะถ้า เห็นแรกๆก็คือคงไม่กล้ากิน
คิดว่า สำหรับคนแก่ก็น่าจะมีครับ แต่วัยรุ่นสมัยนี้เขาไม่ฮิตอย่างนี้กัน
จากผลการสำรวจความชื่นชอบของกลุ่มเป้าหมายทั้งที่ร้านอากิบะคิดและตลาดน้ำอัมพวา 60% อยากให้ปรับปรุงในเรื่องรสชาติที่หวานเกินไป 45% อยากให้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของผลไม้ 52% อยากให้ปรับเปลี่ยนเรื่องบรรจุภัณฑ์ที่ไม่โดดเด่น และ 80% ชื่นชอบในความคิดที่นำผลไม้รสขมเหล่านี้มาแช่อิ่มเพื่อทานเล่น ซึ่งสรุปได้ว่าเรื่องรสชาติและบรรจุภัณฑ์เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องพัฒนามากที่สุด
ต่อไปก็จะเป็นเวลาที่จะเริ่มต้นภารกิจพิเศษของน้องๆทั้ง 4 แล้วนะครับ ภารกิจนี้น้องๆก็จะต้องมีงานที่ต้องทำคือ ขั้นแรกเลยก็คงจะต้องปรับปรุงรสชาติของผลไม้แช่อิ่มทั้ง 4 ชนิด จากนั้นก็จะต้องคิดชื่อสินค้าทำโลโก้หรือสัญลักษณ์ของตัวสินค้านะครับ รวมถึงออกแบบตัวกล่องด้วย โดยทั้งสองทีมก็จะได้ไปขายในคนละที่
ข้อกำหนดในภารกิจพิเศษครั้งนี้ น้องๆทั้ง 4 คนได้ถูกแบ่งเป็น 2 ทีม คือทีมน้องภูและน้องภูมิ รับหน้าที่พัฒนาผลไม้แช่อิ่มให้ไปวางขายที่ร้านอากิบะคิด เพื่อครองใจกลุ่มลูกค้าวัยรุ่น ส่วนทีมของน้องจิ๊บและน้องโทน รับหน้าที่พัฒนาผลไม้แช่อิ่ม เพื่อนำไปวางขายที่ตลาดน้ำอัมพวา แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงคราม โดยทางรายการจะมีเงินทุนตั้งต้นเพื่อพัฒนาสินค้าให้น้องทั้งสองทีม ทีมละ 5,000 บาท
น้องทั้งสองทีมโชคดีมีสติและสร้างสรรค์ครับ เชิญครับ
มาพิสูจน์กันว่าน้องๆทั้ง 4 จะใช้ความรู้ทางด้านการออกแบบและวิทยาศาสตร์การอาหาร เพื่อพัฒนาผลไม้แช่อิ่มสูตรบ้านๆให้ไปได้ไกลสักแค่ไหน ติดตามได้ในคิดข้ามเมฆวันนี้